พากย์เสร็จต้องรีบมาสัมภาษณ์หลังเกมแรมโบ้เล็กครับ ฟอร์มแบบนี้ต้องสัมภาษณ์หน่อย สวัสดีครับ โอ้โห ฟอร์มแบบนี้ว่าที่แชมป์โลกหรือเปล่า
อุ้ยเขิน
<laughs> อ่ะเป็นยังไงถามหน่อยยกแรกทำไมรู้สึกว่าเราออกอาวุธน้อยมาก
<laughs> ก็ผมจริงๆผมอยากเตะมากแต่ว่าผมผมกลัวว่าผมเตะปุ๊บเขาจะแบบต่อยต่อยต่อยสวนเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมมันเป็นการประเมินอาวุธคู่ชกด้วยไหมในยกแรก เหมือนเหมือนหลายไฟที่ผ่านมาที่เราเราวางแผนนี้
ใช่ผม ก็ใช่ครับผมอ่าผมคิดว่าผมทนอาวุธเขาได้พอยกสองมาผมเลยแบบเออกล้าเตะ
อืม อืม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 
พอเตะปุ๊บ <laughs> มันมันแบบเห็นเห็นอาการเขาว่าเขายุบครับ
อ๋อ คือจุดที่เขาจุกเนี่ยคือมาเริ่มต้นมาจากการที่เราเตะ
ใช่ครับโดโดนไปประมาณสองสามทีติดได้
ถูกไหม เออเพราะเขาไม่บังเลยเนาะ
ใช่ครับไม่บังเลย
ไม่บังเลยอ๋อหลังจากนั้นคือเขาออกอาการเห็นชัดเลย
ใช่
แล้วก็ตามไปทุบท้องต่อ
แต่จริงๆผมแบบผมเคยผมสัมภาษณ์ไปว่า
อ่าอ่าอ่า
ผมว่าผมมองเห็นจุดอ่อนเขาว่า
อ่า
เขาน่าจะจุดจุดอ่อนที่ตรงท้องนะเพราะว่าโดนหน้าขนาดพี่เสเพชรต่อยเอ้ยหมัดหนักมากนะพี่เสเพชร
อ่าอ่า อ่ายังไม่ลงเนาะ
ใช่ครับต่อยปุ้งล้มลงไปมันลุกขึ้นมาเลยเหมือนไม่มีอะไรเลย
อ๋อเออแล้วอาวุธเขาอ่ะเราโดนแล้วรู้สึกจุกเจ็บหรืออะไรยังไงบ้าง
ผมจุกยกแรกครับ
อ๋อแต่ว่าทนได้เนาะ
หมัดหมัดหมัดหนักใช่แต่อ่าช่วงหน้าอะไรเงี้ยต่อยเขามันอาจจะยังไม่ได้โดนแบบเน้นๆอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืมจัง
มันก็เลยทนได้
จังหวะที่เราตามไปที่ท้องเขาแล้วเขาลงไปกองตอนนั้นรู้สึกยังไง
ผมผมคิดว่าเขาจะลุกมาผมก็ผมผมเตรียมตัวแบบถ้าเขาเอ่อถ้าเขาลุกมาผมยำต่อเลยใช่
อ่า เออเตรียมไปซ้ำละ อ๋อ อ่าพอเขาไม่ลุกมาก็โล่งไหม
<laughs> โล่งดีใจเลยครับ
เออคือย้อนกลับไปก่อนชกหน่อยหลายสำนักหลายเกจิอาจารย์มองว่าเราเป็นรองมองว่าเราอาจจะโดนน็อกตอนนั้นรู้สึกกดดันหรืออะไรบ้างไหม
กดดันไหมผมก็กดดันครับ
อืม
กดดันแต่ว่าผมไม่ได้พูดแต่ผมแบบซ้อมผมผมแบบ
อืม
อ่าโฟกัสในหน้าที่ตัวเองอย่างเดียวเลย
อืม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 ก็ต้องตามหน้าที่ของตัวเองไปตามแผนที่ที่วางเอาไว้นะครับก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วอีกขั้นหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างความรู้สึกจริงๆของเราเลย
โอ้ดีใจ
ฮะ
หลายคนว่าผมจะโดนน็อกอะไรเงี้ยผมผมคิดในใจตลอดว่าหลายหลายหลายอย่างผมอยากพูดแต่ผมไม่ไม่อยากพูดมันอาจจะดูไม่น่ารักอะไร
แต่แต่แต่หนุ่ยไดโนฟันธงแลมโบ้เล็กนะ
เออ
เฮ้ยล้านเจ็ดครั้งที่สองเป็นไง
ครับก็อืมเอาไปพัฒนาตัวเองครับ
อ่าก็มันยังไม่สิ้นสุดเท่านี้เนาะแต่ว่าหลังเกมเราประกาศอยากเจอนาบิวอันนี้มันแม่มันจะข้ามขั้นไปหรือเปล่าแฮกเกอร์ตี้ก็ยังรออยู่นะยังไงดี
ใช่ครับ ก็ จริงๆเรียกเรียกหาเฉยครับถ้าถ้ามีโอกาสก็ก็
อืม
ก็ได้ครับ
ครับ
แต่ก็ให้ผมไปเจอแฮกเกอร์ตี้ดีกว่า
อ่าอ่าตามหลักก็คงเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
<laughs> ใช่ใช่แบบไต่ไปเรื่อยๆผมไม่รีบครับ
อ่าไม่รีบไม่รีบก็คงเป็นแฮกเกอร์ตี้หรือจะเคียมรันดี
จำรันเฮ้ยเขากลับมาแล้วเนี่ย
เออกลับมาแล้วนี่
เฮ้ยเผลอๆผมได้เจอนะ
เออก็ไม่แน่ไม่แน่แต่ว่าถ้าเป็นไปได้คงเป็นแฮกเกอร์ตี้แหละเนาะ
<laughs> ครับผม
อ๋ออ่ะพูดอะไรกับ เอฟ ซี แฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอบคุณที่ รอชมรอเชียร์ครับ วันนี้ผมเอาชัยชนะฝากฝากแฟนคลับที่ผมเอ่อมาเชียร์ผมได้แล้ว
แล้วแล้วน้องตองนี่เขาอัดฉีดอะไรเราบ้าง หวานใจหวานใจ
เอออาจีอะไรหมูกระทะ
หมูกระทะ เบิดปี หมูกระทะ เบิดปีโลด
<laughs> วันเลยดิพอวันละ
เอออ่าไม่เป็นไรต่อยเสร็จกินได้
กินได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ น้องชายยินดีด้วยครับ สุดยอด ไป